โอ้ เห็ดอีหยังนี่ นี่ โอ้ เนี่ย นี่ โอ้ โอ้ นี่ โอ้ โอ้โห สามสี่ห้าดอกเลยเหรอนี่ โอ้ อึบ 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 มอเตอร์ไซค์ รถปะครับ ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกเลยนะครับ จะได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา จะรถมาได้อันตรายครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง วันนี้พรานแอ๊ดมาหาเห็ดเขาอังคารครั้งที่ 3 แล้วครับ ติดต่อกันเลย คลิปที่แล้วหลงครับผม คลิปนี้ครับมาอีกฝั่งหนึ่งอีกแล้วครับ ฝั่งนี้ผมเคยมาแล้วที่ได้ไปกับพรานผล วันนี้ก็มากับทีมงานอีกแปดชีวิตครับ กำลังเตรียมตัวลงครับ วันนี้ยังไม่มีใครมาเลยครับ ส่วนมากเห็นแต่มอไซค์ครับ
เอาอย่างนั้นก็
กินหมดแล้ว
ไม่รู้ว่าเห็ดหมดหรือ
หรือ
หรือเขายังไม่มา หรือเราเป็นคิวของเราก็ไม่รู้นะ วันนี้มากับพรานผลครับผม
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ชีวิตง่ายๆ สไตล์ลูกทุ่งครับ อันนี้ครับผมอีกหนึ่งท่านครับ พรานไก่ครับผม ไก่กู้ภัยครับ
กู้ภัย
ไก่คนหากินครับผม ไป เดี๋ยวเราจะได้เดินทางกันหาเห็ดเลยครับ เอ้า นี่ล่ะ ลืมแนะนำครับผม พรานภูมิครับผม นี่ จากช่องครัวพรานภูมิครับ เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นมาดูจุดเดิมครับพี่น้อง นี่ จุดที่ผมเคยได้ไปครับ แถวนี้บริเวณนี้แหละ มันมีเห็ดหน้ามอมครับ แถวนี้ มันมีเห็ดหน้ามอมอยู่แถวนี้ ทุกคนกินข้าวอยู่ข้างล่างครับ พอดีผมกินข้าวมาแล้ว รองท้องมาแล้วครับ เลยขึ้นมาดูก่อน จุดที่เคยหาครับ เอาพี่น้อง นี่ครับ อุ้ย ที่เก่าครับผม นี่ นี่ดอกหนึ่งครับ โอ้ นี่ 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 อีกหนึ่ง โอ้ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ บานเบ้อเร่อเลยพี่น้องครับ นี่ดอกหนึ่งก็มีครับ โอ้ เป็นหมู่เลยตรงนี้ ดูดอกนี้ครับ อย่างใหญ่เลย โอ้โห บานเบ้อเร่อเลยครับ นี่ครับ อีกสามดอกครับผม สามสี่ห้าดอกเลยแหละนี่ โอ้ อึบ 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 โอ้ย ผมมาเจอเห็ดแล้วครับ คน เจอเห็ดแล้วหนึ่งดอกครับ เขาลูกนี้ อู้ ดอกบานเบ้อเร่อเลย โอ้ นี่ละดอกหนึ่ง นี่ครับ พับ จะเห็ดบาน นี่อีกดอกหนึ่งครับ โรยไปซะแล้ววะ นี่ดูทรง โอ้ เจอเห็ดแกบนะพี่น้อง เห็ดแกบ เห็ดแกบ แกบ กอบแกบ กอบแกบครับ มันแกบ เพราะว่าเห็ดแกบ เจออีกแล้วครับ นี่ ดอกที่โรยไปแล้วครับนี่ แต่ว่ามันก็ยังแข็งดีครับ ดอกอันนี้ เห็ดแกลบ แต่มันในงอก มันจะงอกเป็นหมู่เลยพี่น้องนี่ นี่ครับ โอ้ นี่นะพี่น้อง โอ้ เขี่ยมาโรยซ้ำ อู้ นั่นแตก โอ้ย นี่ก็โรยอีกแล้ววะ นี่ งอกนานแล้วครับ สงสัยคนไม่ขึ้นมาเก็บบ่เขานี่ บางนะครับ กำลังงอกเลยนี่ โอ้ย เอาเลยแหละหน่อยตัวนี้ เอา เขี่ยทำไม ทำไมพี่น้อง แล้วค่อยขึ้นมาดูอีก อู้ นี่เห็ดแกบครับ เห็ดแกบ เห็ดแกลบ ก็เห็ดแกบ เห็ดอะไร เห็ดเหลืองนี่ นี่ ถ้างอกนี่งอกเป็นหมู่เลยเด้ ถ้าเขี่ยเจอนี่ ดอกเบ้อเร่อเลยพี่น้อง โทนข้างหน้าครับ โอ้ นี่ล่ะ นี่ สองครับ ตรงนี้สอง เขี่ยดีๆ ครับ อยู่ใต้ใบไม้นิดเดียวเราก็มองไม่เห็น พอได้อยู่ พอได้อยู่ เอา นี่นะ สองเลยครับ ตะกร้าก็ไม่ถือมาด้วย ไป เก็บข้างบนครับ โอ้ พี่น้อง ดอกนี่อยู่ยังลึกครับ ดูดอกดูนี่ โอ้ มา หมดหลายใบไม้เต็มเลยครับ เดินมาฝั่งนี้เจอเห็ดแล้วครับ เดินไปตะกี้นี่ตัดเขาไปเหนื่อยๆ เปล่าๆ ครับ เริ่มเจอเห็ดแล้วครับ ดอก เห็ดเอาหมากมีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ หรือเห็ดก่อแดงก็ไม่รู้นะ <laughs> เห็ดก่อเขาว่ามันจะดอกแข็งๆ ครับ เอ๊ะ ดอกนึง ปึ๊บ อาจจะไม่ได้ถ่ายดูทุกดอกเลยพี่น้องครับ ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างครับ โอ้โห เบลอเลยครับ เหลือตายังไงเนี่ย อยู่ใต้หินอีกแล้วครับ เคลียร์ได้อีกสามครับ แต่ว่าคงจะเอาแค่อันน้อย อันใหญ่ครับ อันน้อยไม่เอาดอก ส่ำนี้ก็กำลังแกงอร่อยครับ โอ้ พี่น้องครับ เห็นเป็นฝูงแล้วครับรอบนี้ โอ้ นู่นข้างล่างก็มีครับ นู่น โอ้ นี่ ผมเห็นดอกนี่ดอกเดียวครับตะกี้นี่ นู่นก็มีครับ นู่นก็มีพี่น้อง นี่นะ โอ้ เอาดอกนี้ก่อนเลย นี่ โอ้ ดอกงามด้วย ดอกใหญ่เลย บานเบ้อเร่อ อ๋อ นี่ครับ โอ้ มันกำลังขึ้นด้วยนี่ นี่ครับ น้อยๆ นี่ไม่เอาดอกอันน้อย เดี๋ยวให้คนหลังทีหลังก็มาเก็บซะ นี่ครับพี่น้อง หลายเลย เห็ดขาเหลืองพี่น้องขึ้นเป็นฝูงเลยครับ อุ้ย ถ้าได้ดอกบานนี่เต็มตะกร้าเงี้ยเลยดินะ ตรงนี้ก็มีครับ ก็เรากำลังหากินเลยครับ นี่อีกหมู่หนึ่งครับ นี่เบ้อเร่อเท่อเลยครับ เปิดเงาเก็ดขึ้น โอ้โห นี่แบบนี้เอาได้แท้แน่นอนครับนี่ นี่ครับ เจอเห็ดแกบครับ เห็ดขาเหลืองนี่เขาเรียกนี่ นี่ครับ เจออีกแล้ว ข้างบนนั่นโรยครับ โอ้ย โรย ดอกใหญ่ นะครับ ผมมาหาบริเวณที่เขาไม่ค่อยหาครับ ดูครับความชัน ชันดิกเลยนะครับ <laughs> มันก็มีเห็ดอยู่ครับนี่ พอได้หาเรื่อยๆอยู่ครับ โรยไปซะแล้วว่าดอก โรยจริงๆครับ ได้ดอกเดียว ดูรอยเขาเอาครับ ใหม่ๆเลยครับ นี่รอยลื่นนี่ นี่ครับ โอ้ย ท่านรอดสายตาเขาได้ยังไงครับเนี่ย ดอกยังสวยนะครับ รอดสายตาได้ยังไงครับ โอ้โห ทีมงานของเราลงมาเกือบจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวอาจจะขึ้นไปดูข้างบนนู่นเนี่ย อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เจอแต่เห็ดบาน ขึ้นผิดทาง ตอนแรกขึ้นเขานี่น่าจะได้ก็ไก่จนเต็มตะกร้าเลย พรานไก่จะเต็มตะกร้าแล้ว โอ้ ทีมงานของเราเลย โอ้ พอได้เก็บอยู่เนาะครับ นี่ดูเลย โอ้ เห็ดดอกนี้เต็มจานเลยดิ นี่ เป็นไงตา เอ้ย อยากหน้าสู้ต่อ เอ้ย โอ้ นี่ ได้กันทุกคนนี่ครับ พอได้กิน อันนี้ตะกร้าสองหรือตะกร้า
ตะกร้าแรก ตะกร้าแรก ตะกร้าสองอยู่ในเขาหลุดเลย
เอาไปหลายบ่ได้แม่มัน
พรานไก่จึงว่าได้เต็มตะกร้าครับ เมื่อเช้าผมขึ้นไปนี่แล้วเด้ แต่ผมลงมาคืนครับ ผมลองไปทางที่ผมไม่เคยไปดู โอ้
ตำกันเลย
นี่พรานไก่ที่เต็มตะกร้าแล้ว
จะย้ายตะกร้า
ย้ายตะกร้า ทำไมไม่เอาตะกร้าใหญ่ไปล่ะท่าน
ฮะ
ทำไมไม่ใหญ่ ทำไมต้องย้ายล่ะ ไม่เอาตะกร้าหาผึ้งไปเลย
ขี้คร้านถือ
เออ ไป
มันจะได้เต็มไวๆดี
ไม่เต็มน้องผมนี่ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตะกร้าให้กันเลยครับ ไป เดี๋ยวขึ้นไปฝั่งนี้ดู
จะขึ้นไกลๆกันดิ
หึ
ขึ้นไปไกลกันดิ ข้ามเขาลูกนี้
ต้องจอดไปไกลไหม
ข้ามเขาสองเขา
ข้ามเขาลูกนี้
เขาลูกนี้เลยนี่ มันหลายนี่
ข้าม เขาลูกนี้ไม่มี
ลูกนี้ไม่มี
เออ
โอ้โห ว่างานนี้ผ่าน
เออ
ว้า พรานไก่ข้ามเขาไปเลยครับ พอมันกับผมเนี่ย ผมข้ามเขาลูกนี้ ลูกนี้ก็ใหญ่อยู่ด้วยครับ ผมเดินตัดไปเลย ผมลงไปถึงฝั่งนู้น ว่าจะข้ามไปนู่น คนเสียงคนอย่างหลาย ผมก็กลับมาคืนครับ เดี๋ยวรอพรานไก่สักแป๊บ เราก็จะเดินต่อครับ
พรานผลยังอยู่พ้นอันนี้
เอาครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตะกร้าแล้วครับ แล้วเราขึ้นไปทางนี่ครับ นี่เขาลูกต่ำนี่ ลูกนี่ ผมเคยมาอยู่ พรานผลไม่ใช่จะเต็มตะกร้าแล้วนี่ ได้ยินว่าพรานไก่ว่าได้เต็ม จะเต็มตะกร้าหาผึ้งแล้วนี่พราน เอ้ย คักจริงๆ ผมขึ้นมาฝั่งนี้แล้วรอบแรกผมก็เลยลงไปคืน ผมนึกว่าพากันไปฝั่งนั้น ผมก็เลยไปขึ้นไปดา พอไปแล้ว อยู่ฝั่งนี้กันว่ะ ผมก็เลยขึ้นไปแล้ว ผมก็เลยขึ้นไปเลยครับนี่ โอ้ ดูดอกนี่ครับ โอ้ อย่างสวยเลยพี่น้อง รอดตาได้ยังไงเนี่ย โอ้ พี่น้องครับ เจอของดีแล้ว เห็ดผึ้งไข่ครับผม โอ้ เต็มเลย นี่ มีจักดอกเนี่ย ตรงเนี้ย นี่ไง โอ้ เยอะด้วย โอ้ นี่ โอ้ โอ้โห โห มีอีกไหม มีอีกไหม โอ้ อยากให้มันแบบใหญ่กว่านี้จักนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย หวานจ้อยเลยแหละผมว่านี่ ปึ๊บ โอ้ย เหลืองงามงามครับ โอ้ ครับผม โอ้ย หวานเจี๊ยบเลยแหละนี่ โอ้ ไปครับ ลุยต่อครับผม เจออีกแล้วครับผม ตะกี้ผมเอาอยู่ตรงนู้นครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้เลยนี่ โอ้ย นี่ครับ กำลังงอก กำลังงอกเลยครับนี่ โอ้ นี่ครับ บริเวณนี้จักนิดนะครับ เดี๋ยวดีๆ จักหน่อย ฮะ อยู่ประมาณนี้เลยครับ กำลังสวยเลย พี่น้องครับ ข้ามเขามาแล้วครับลูกหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเสี่ยงโชคเขาลูกนี้ครับ เผื่อได้ครับ แต่ว่าเขาข้างหลังนี่หน้ารถครับ จอดไม่ไกลหรอก โอ้โห พี่น้องครับ เขามาหมานเลยครับ โอ้ โอ้ เห็ดอีหยังนี่ นี่ โอ้ นี่อันนึงอ่ะ โอ้ โอ้ หมาน หมานแล้ว เขาเรียกเห็ดอะไรครับ จีน้อยวะ เห็ดนี่หยัง เขาเรียกเห็ดอะไรครับนี่ ขึ้นเป็นหมู่เลย อึ๊บ โอ้ ตั้งหลายดอกครับ ตัดตรงไหนดีเนี่ย ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ สี่ดอกเลยครับตรงนี้ โอ้ นู่นโคนอยู่ข้างล่างก็มี เอาไปเป็นเชื้อต่อไปครับนี่ โอ้ พี่น้อง สุดยอดเลย โอ้ มันๆ ครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยครับ โอ้ เขาเรียกเห็ดอะไรครับนี่ แต่ไม่รู้เลย ผมเก็บไปก่อนครับนี่ นี่ดอกนึงนะ นี่ครับ อยู่ใต้นี่ มีตัดดีกว่า ฟึบ นั่น โอ้ มีแต่ดอกงามๆ โอ้ เห็ดคกนี่น้อง โอ้ ใหญ่แท้ ป๊าดโถ คือสองดอกที่เต็มตะกร้าครับ <laughs> โอ้ย มันหมานครับ ป่านี่คนเดินน้อยครับผม ไม่มีเสียงใครเดินเลยฝั่งนี้ แต่ว่ารอยเขาเขี่ยไปแล้วครับ สงสัยเป็นพรานไก่แหละ รอยมารอบแรก เลยเต็มตะกร้าเลย เดี๋ยววนๆ ดูแถวๆ นี้อีกจักนิดนึงครับ นู่นครับดอกหนึ่ง นู่นดอกหนึ่งครับ นู่นด้า โอ้ย นั่นด้า มา ฟุกแท้รอบนี้ <laughs> นี่ โอ้ย มันจะรวยเลยนี่ครับนี่ อึ๊บ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ แข็งโป๊กเลย โอ้ย เต็มตะกร้าแล้วครับ ดอกบาน โอ้ คักจริงๆ เลย นี่ดอกหนึ่ง คืบ ดอกหนึ่งก่อนครับ นี่ ปึ๊บ เอ๊ะ มันแต่ดอกมันบาน ใจใต้ก้อนหินครับ ครับ เตรียมตะกร้าก่อนซะเนาะ ได้เรื่อยๆ ครับผม ป่านี่มีแต่ดอกใหญ่นี่ โอ้ย ผมมองไม่เห็นนี่นะ ตะกี้นี่ โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ โอ้โห เต็มตะกร้าแล้วเนาะ ดูเห็ดดอกนี่ครับทุกคน โอ้ ดูมือผมตัว น้อยไปเลยครับ โอ้โห ไม่ดอกใหญ่ครับ เบลือบลาเลย นี่ครับผม ผลงานหาเห็ดเขาอังคารรอบที่ 3 ของผมครับ วันนี้ ถือว่าเป๊ะๆ เลยแหละ ถือว่า โอ้ ได้หามได้แบกกันทุกคนครับ นี่ของพรานผลครับผม โอ้โห
เต็มตะกร้าหาผึ้ง
เต็มไปหาผึ้งครับ นี่ของพรานไก่ครับผม
ตะกร้าหาผึ้งกัน
อันนี้ของผมครับ สองตะกร้า
ไหน
อันนี้ของพวกตายายครับ ที่มาด้วยกัน
โอ้ ได้เต็มตะกร้ากันทุกคน
สุดยอดเลยครับ แต่ยังไงถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานพวกเราด้วยนะครับผม พรานไก่ครับผม ไก่คนหากินครับ พรานภูมิครับผม ครัวพรานภูมิครับ พรานผลครับ ชีวิตง่ายๆ สไตล์ลูกทุ่ง
ครับ
แต่ผมครับ วันหยุดหาอยู่หากิน สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ